ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ คอยติดตามเราเราก็มีสาระ จริงๆมันเป็นสาระมันเป็น ประเด็นสำคัญเลยในการดำเนินชีวิตพี่ก็จะมาแชร์เรื่องราว ของเราให้กับเพื่อนๆฟังเนาะ บางครั้งเพื่อนๆเห็นคลิปเราอาจจะชอบสนุกสนานชอบเต้นชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะคือ เราสื่อให้เพื่อนเห็นว่า ในเมื่อเราปฏิบัติแบบเนี้ยที่จะกล่าวให้เพื่อนฟังเนี่ยแล้วมันมีจิตใจที่เบิกบานมันมีความสุขอยู่ภายในคือเราอะจะไม่เก็บสิ่งรอบข้างเอามาวางไว้ในใจความสุขจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ภายในจิตใจเรานี่แหละแต่วิธีการหานั้นเราจะหายังไงถึงเจอ สิ่งที่เราพูดเราปฏิบัตินั้นมันเป็นสิ่งที่เรา เรียนรู้ ด้วยตนเองปฏิบัติด้วยตนเองแล้วด้วยการสังเกต หลายๆสิ่งหลายๆอย่างการไตร่ตรองพิจารณาหลายๆเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เป็น เราอยู่กันอยู่หลังบ้านในจุดที่จุดของเราที่เราชอบแล้วอยู่ลูกๆเขาก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะฉะนั้นแล้วความสุข มันอยู่ภายในจิตใจของแต่ละคนนั้นเราจะหาอย่างไรถึงจะเจอเราจะหาอย่างไร ใช่ไหมคะวิธีการหาง่ายๆเริ่มที่ตัวเราเริ่มที่มุมมองความคิด พยายาม อาจจะครั้งละนิดละน้อย วันนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เหมือนน้ำเติมไปวันละนิดละนิดละนิดมันก็จะเต็มแก้วขึ้นมาได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเราเริ่มจากจิตใจเราจิตเราคิดบวกจิตเราเป็นประธานคิดแต่สิ่งดีๆใช้ศีลห้าในการดำเนินชีวิตใช้ศีลห้าในการดำเนินชีวิตไม่นินทาไม่ให้ร้ายใครนะไม่ โมโห ไม่ฉุนเฉียว ใครด่ามาเราก็ไม่จำเป็นต้องด่าตอบใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่ให้พยายามอยู่ณปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริงเข้าใจและยอมรับกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่อยู่ปัจจุบันอยู่ต่อหน้าเรานั้นให้เราเข้าใจการเข้าใจไม่ใช่ว่าเราแม้เขาทำผิดเราก็เอออไม่ใช่เอออห่อหมกแต่เข้าใจว่าเขาเป็นคนอย่างนั้น เรารู้อยู่แล้วว่าโลกใบนี้ใครทำสิ่งใดบุคคลคนนั้นย่อมเจอสิ่งนั้นมาสอนให้เขารู้ณเวลาหนึ่งเขาจะรู้ถ้าเขาคิดได้นึกออกก็จะเอาตัวรอดถ้าคิดไม่ได้นึกไม่ออกมันก็ เอาตัวไม่รอดมันก็จะต้องเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเท่ากับเราสอบไม่ผ่านแต่ถ้าเราสอบผ่านเราสามารถคิดออกน้อมนำเข้าสู่จิตใจเราเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่ใช่เรื่อง บังเอิญ โลกใบนี้เขากำลังจะสอนอะไรเราจะให้เรารู้เรื่องราวอะไรเพื่อที่เราจะได้มีกุญแจไขก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์นั้นๆที่สำคัญคือจิตเราจิตใหญ่จิตเป็นประธานคิดดีนึกดีพูดดีทำดี มองโลกในแง่ดีคิดบวกไม่ใช่โลกสวยแต่หมายถึงว่าเรากำลังที่จะค้นหาความสุขที่อยู่ภายในจิตใจของเรานั้นนะเราจะหาด้วยวิธีใดเราต้องหาด้วยตนเองไม่มีใครมาหาให้เราได้ไม่มีใครมาหยิบยื่นความสุขให้กับเราได้เราจะต้องหาสิ่งนั้นด้วยตัวเองโดยการปฏิบัติที่ตนเองนะใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวไม่บ่นไม่ว่าไม่ใช่เราไม่สนใจเราก็สนใจเรื่องที่มันเป็นของเราเราควรสนใจแต่การ มีสติอยู่ณปัจจุบันรู้จักการใช้ วิธีการต่างๆในการทำสมาธิมันสำคัญมากเลยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าให้เราอยู่ณปัจจุบันมันเป็นเรื่องสำคัญอยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าให้เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่อยู่กับเราตลอดไปทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกขนาดไหน เราจนอายุป่านนี้เจอมากมายพอเราอดทน สักพักไม่นานมันก็จะผ่านไปแล้วก็จะมีความสุขสุขทุกข์มันก็คละ ระคนกันไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้จักการหนึ่งกดใจข่มใจเมื่อเรามีปัญหาเรากดใจไว้ข่มใจไว้เราไม่พูด ไม่เอะอะไม่โวยวายไม่ใช้แต่อารมณ์ไม่เอาแต่ความสะใจไม่เอาแต่ใจตนเองกูจะต้องชนะใครมา ว่ามา เราเนี่ยไม่ได้มาแตะต้องอะไรไม่ได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเรานิ่งสงบ และรู้จักการใคร่ครวญไตร่ตรองคิดทุกอย่างทุกๆสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานั้นเราต้องคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราต้องลองคิดไว้ก่อนเลยวิธีการคิดโลกใบนี้กำลังสอนอะไรเราเนี่ยจำเอาไว้ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นที่เราคิดว่าโลกใบนี้กำลังจะสอนอะไรกับเราจะให้เรารู้เรื่องอะไร นะถ้าเราไม่เคยทำสิ่ง นั้นกับใครเลยเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้เป็นชาติกรรมชาติที่แล้วส่งผลมาเพื่อที่จะมาลงโทษเราอ่ะมันไม่มีชาติที่แล้วมันตัดขาดกันไปชาติแล้วอันนี้ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยแต่ทีนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งเราต้องมาเจอหรือส่งเรื่องราวให้มาเจอกับเราให้เราเรียนรู้เรื่องนั้นด้วยตัวของเราเองให้เราเรียนรู้เอ้ยมีคนละคนลักษณะอย่างนี้ เราทำดีที่สุดแล้วแต่เขาก็ยังไม่เห็นความดีทำให้เราเสียอกเสียใจน่ะเขากำลังสอนเราเราลองพิจารณาแต่ละเหตุการณ์ทุกๆสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยพิจารณาให้ มันตระหนี่ถี่ถ้วนรู้จักไตร่ตรอง พิจารณาระวังกายวาจาใจเราไม่ว่าเราจะพูดสิ่งหนึ่งประการใดอย่าให้ใครเดือดร้อนคือละการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนทั้งคำพูดการกระทำแม้กระทั่งสายตาจะมองดูถูกเหยียดหยามก็ไม่เอานะเข้าใจมองโลกแง่ดีเขาด่ามาไม่จำเป็นต้องไปสาดน้ำใส่กันก็ไม่จำเป็นนี่คือวิธีการขุดหาความสุขที่อยู่ภายในจิตใจเรานะ อภัยมองโลกในแง่ดีคิดดีนึกดีพูดดีทำดีไม่ว่าไม่ใช่ว่า เราโง่เราไม่ได้โง่หรอกแต่เรามีสติมีสมาธิในการ จะใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวเราจะได้คิดหาเหตุการณ์ต่างๆนั้น มันมีสาเหตุจากอะไรเหตุมันเกิดจากอะไรเราได้คิดต้นเหตุถูกแล้วเราจะได้แก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นวิธีขุดหาความสุขที่อยู่ภายในจิตใจของเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็มาแชร์ให้ฟังแต่เราไม่ได้ว่าบังคับทุกคนจะต้องเชื่ออยากให้ทุกคนลองไปปฏิบัติดูว่ามันดีกับตนเองยังไงมันสุขยังไงแต่ก่อนพิจนะโหใจตื่นมาเนี่ยมันเป็นหนี้เป็นสินนะมันก็ต้องแบบโหใจหายแวบแวบคุณหาเงินที่ไหนเพราะว่าใจดีวันนี้ตื่นมาก็มาอยู่กับหนี้กับสินแล้วแต่พอมันมานะเวลาหนึ่งเราเชื่อเราศรัทธาความดีสิ่งดีๆเนี่ยเขาว่าเมื่อถึงเวลานั้นนะเขาก็จะ ส่งเราไปอยู่ในจุดต่างๆมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆถ้าเราเป็นคนดีจริงเขาจะให้เรามีรายได้เดี๋ยวไปใช้หนี้ใช้สินตรงนู้นตรงนี้บ้างแต่เราจะต้องรู้ว่าเราเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้เขาจะช้าจะไวพิษบางทีเนี่ยเป็นแต่ก่อนเนี่ยชีวิตไม่ได้ว่าดีอย่างนี้ตลอดเราก็เคยคบสามีที่ติดยาติดอะไรต้องหมดเงินหมดทองกับตรงเนี้ยมากมายเป็นหนี้เป็นสินไปหายืมตรงนู้นตรงนี้มาจน10 ปี10 ปีเนี่ยชีวิตเรามาเป็นอย่างนี้ก็ยังมีคนสองคนก็เนี่ยเคยเป็นหนี้เขา 1,500 10 ปีแล้วอะเราก็ได้เอาไปคืนเขา นะ2 คน 3 คนก็คือแต่เราต้องใช้หนี้เขาไงเราถึงบอกว่าเราอะเป็นหนี้ใครเราก็ต้องชดใช้เพราะฉะนั้นวิธีการขุดหาความสุขที่อยู่ภายในกายเราเนี่ย ก็คือเริ่มต้นที่ต้นตัวเราคิดดีนึกดีพูดดีทำดีแล้วก็ มองโลกด้วยความเข้าใจและยอมรับอยู่ณปัจจุบันพยายามฝึกสติจะวิธีไหนก็ได้โลกนี้ไม่มีใครผิดใครถูกใครจะทำวิธีใดก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องละเบียดเบียนอย่าทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนเราทำไปแต่วิธีของพี่จะใช้งานในการดึงจิตที่อยู่กับกายนี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำ ตรงนี้ต่อ ที่เราทำนี้ใช่ไหมหินใช่ไหมเอาหินมาแปะข้างบนเนี่ยยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราทำต่อเราก็ใช้งานในการดึงจิตให้อยู่กับกายนะทำบ่อยๆมีความสุขแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำอย่าทำอะไรด้วยว่าโหขอไปทีเบื่อหน่ายตื่นขึ้นมาก็ต้องมาเจอไม่ใช่เปลี่ยนความคิดจงมีความสุขมีความสุขกับสิ่งที่เราทำตื่นมาฉันก็เป็นคนถามว่ามีอาชีพไม่ใช่ไม่มีอาชีพอะไรหรอกเพราะว่าฉันก็อยู่บ้านลูกๆเขาก็ มีหน้าที่เลี้ยงดูแม่อะไรอย่างเงี้ยนะที่เคยคิดว่าเดี๋ยวนี้มันสุขสบายนะลูกเขาไม่ได้ว่าแม่ต้องทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ ต้องการอะไรบอกเขาเขาจัดการให้หมดนะทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยกว่าจะมีวันนี้ได้แต่ก่อนโหโคตรลำบากเพราะเราเชื่อและเราศรัทธาว่าอำนาจแห่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์มีจริงทำดีย่อมได้ดีให้เพื่อนมั่นใจว่าทำดีย่อมได้ดีจริงขอให้เราดีจริงกายวาจาใจเรานะอย่า ทำให้ใครต้องเดือดร้อนละการเบียดเบียนจะทำอะไรก็ได้แต่ให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องการขุดวิธีขุดหาความสุขอยู่ในตัวเริ่มต้นที่ตัวเรานะใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวมีสติอยู่ณปัจจุบันพิจารณาทุกอย่างไตร่ตรองให้มันตรีถี่ถ้วน ว่าโลกใบนี้กำลังสอนอะไรเราอย่าลืมนะคะ